Hi เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเส้นระเบิดแบบนี้นะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มา step แรกก็เหมือนเดิมฮะเราก็จะสร้าง new composition นะครับคลิกขวา setting เป็นประมาณนี้แล้วกันตรงนี้ผมขอตั้งเป็นง่ายๆเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่ layer นะครับ คลิกขวา new แล้วก็ไปที่ shape layer ตรงนี้กดเรียกเข้าไปนะครับ โอเคมา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างเส้นขึ้นมา 1 เส้นนะครับ โดยใช้ pen tool นะ โอเค ผมจะคลิกปุ่มนี้เอาให้พื้นหลังโปร่งใส แล้วก็มาที่ปุ่มนี้ฮะ ผมจะไปที่ Title Action Save กดเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นตารางให้เห็นว่าอยู่ตรงกลางด้านข้างอะไรเงี้ย โอเค มันก็จะขึ้นตารางประมาณนี้มา ไปที่ Pen Tool ครับ คลิกเข้าไปที่ Pen Tool แล้วก็คลิกที่ปุ่มตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อน แล้วก็คลิกข้างบนปุ๊บให้มันเป็นเส้นประมาณนี้นะ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาที่ Layer ครับ แล้วก็คลิกลงมาแล้วก็เลือกที่ Content Shape นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Add ไปที่คำว่า Add นะ แล้วเราก็มาที่ Trim Path Trim Path เสร็จเราก็มาที่ Animate Trim Path เลยนะครับ คลิกเข้าไป มาที่ Start End ตรงนี้คลิก Keyframe 2 อันนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอซูมมานิดนึงจากนั้นมาที่ 12 เฟรมครับ เราก็ keyframe 2 อันนี้เหมือนเดิม เรายังไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรนะ ต่อมาเนี่ยเราก็มาที่ 0 0 เฟรมตรงนี้นะ ปรับ end ตรงนี้เป็น 0 นะครับ แล้วก็มาที่ 12 เฟรมนะตรงนี้ 100 ตรงนี้ถูกต้องแล้ว ตรงนี้ปรับเป็น 100 นะครับ ปึ๊บ โอเค สังเกตว่ามันจะ 0 แล้วก็ 100 โอเค มันยังไม่ขยับเขยื้อนอะไร เราก็มาที่เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด F9 นะ ให้มันดู smooth นะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็เลือก keyframe ด้านล่างของ N นะครับ ขยับมานิดนึง โอเคนะเดี๋ยวลองเล่นดูเดี๋ยวผมจะกดเล่นดู กดเลข0ครับ ก็จะเล่นดู โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็มาที่ add เหมือนเดิมครับ ไปที่repeater ตรงนี้นะ มันอ่านว่า repeater ตรงนี้ กดเข้าไป ก็มาที่ repeater เหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะครับผมจะปรับเป็น 10 นะครับ พิมพ์ไปเลยว่า 10 ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาที่ transform repeater แล้วก็มาที่ position ตรงนี้ปรับเป็น 0 นะครับ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยมาที่ rotation นะครับ rotation จะปรับเป็นสัก 90 ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเลื่อนดู จะเป็นประมาณไหน โอเค เมื่อกี้เราเพิ่มเส้นมา 10 อันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราเห็นแค่ 4 อัน เราก็จะมาปรับตรง rotation ตรงนี้นะ ลองดูซิมันจะได้ประมาณกี่อัน ปึ๊บ 10 อันเนาะ ก็ลองเลื่อนๆปรับดูครับว่ามันจะได้ประมาณไหน ปึ๊บ ได้ที่ประมาณ 36 โอเค 36 ปั๊บ โอเค ประมาณนี้ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ระเบิดฟุ้งประมาณนี้นะครับ ที่เป็นเส้นนะ เอาไว้ไปใช้ลงใน motion graphic ที่เราเคยเห็นกัน เทคนิคก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow แล้วก็คอมเมนต์ แบ่งปันความรู้ไอเดีย อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็บอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ Let's go.